สวัสดีทั้ง 4,200 คนใครเข้ามาแล้วสวัสดีครับ วันนี้มีเวลา อาจจะไม่เยอะมากครับ หลายคนอาจจะรอแบบอยากรู้นะครับ ว่าตกลงอาการคืออะไร ทั้ง 6,300 คน ขอคนละ 20 แชร์ครับเดี๋ยวจะได้เริ่มอธิบาย สวัสดีทุกท่านครับ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนะครับก็วันนี้นะครับ อัปเดตอาการก่อนนะครับตอนนี้ผมอยู่ในที่ที่ปลอดภัย นะครับ อาการปัจจุบันก็คือยังค้างอยู่แบบนี้นะครับ ยังค้างอยู่แบบนี้ แต่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ผมคิดว่าผมเหลือประมาณ 25% ไม่ได้มีปัญหาครับ แล้วก็ สามารถพึ่งตนเองได้ครับ เพราะว่าเป็นโควิดกันหมด ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงในปัจจุบันคือเป็นแบบนี้ครับ เริ่มจากอาการครับ ผมขออนุญาตอธิบาย เรื่องการที่ผมเป็นโควิดแบบสั้นๆ เพราะว่าจะได้อยากไปเรื่องอื่นเลย ผมไม่รู้ว่า ใครจะให้ข้อมูลแบบไหนผมไม่ทราบ สิ่งสำคัญคือ อาการป่วยผมเป็นตามนี้ครับ ผมพยายามขอเอกสารแต่มันไม่ได้มันได้แค่ช่วงแรก ค่าเม็ดเลือดขาว นะครับ 15,000 ถือว่าติดเชื้อแบบรุนแรง อันนี้ถือว่าเป็นติดเชื้อแบบรุนแรงนะครับดูจากเอกสาร อันนี้เป็นข้อแรกครับซึ่งเอกสารผมขอเอามาเท่าที่จะเอาหนีมาได้เมื่อคืนครับ อันนี้ เป็นเอกสารที่ผมแอบเอาติดตัวมาได้เมื่อคืนที่หนีมาครับ อันนี้เป็นการเอ็กซเรย์ ผมเป็นโควิดที่ต้องเอ็กซเรย์เยอะมาก เกือบทุกวันนี้ก็เอ็กซเรย์ ติดติดกันไปหมดเลยนะครับ นี่ก็เอ็กซเรย์ นี่ก็เอ็กซเรย์นะครับ เอ็กซเรย์ทุกวัน อย่างหนักมากจนในที่สุด ผมเป็นคนโควิดที่ต้อง CT สแกนเห็น สัญญาณกลับมายังครับมีคนพยายามโทรนะครับ จนในที่สุดนะครับสุดท้ายนี้ก็คือยังอยู่ใช่ไหมครับแชร์เลยครับแชร์ ว่าจะไม่ยุ่งว่าจะไม่เสียงดังแล้วนะ มันทำไมจะต้องแกล้งกันอย่างนี้ด้วยมา อันนี้คือสุดท้ายนะครับจะได้เห็นผมเอ็กซเรย์ทุกวันนะฮะมา ผมเอ็กซเรย์ทุกวันนะครับ เอ็กซเรย์เกือบทุกวันเอ็กซเรย์มี 3-4 แผ่นติดติดกันแบบนี้นะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยจนถึงขนาดจะต้อง CT สแกน CT สแกนดูนะครับคุณสามารถ Copy ได้ครับ ว่าอาการผมเป็นอย่างไร อาการเขียนบอกว่า นะครับฝ้าลงปอดทั้งหมดปอดด้านบนด้านล่าง เนื้อเยื่อปอด ทั้งข้างบนติ๊กหนาทุกอย่างเกือบทั้งปอดนะครับ อันนี้คือรายละเอียดทั้งหมด และก็เปลี่ยนเป็นยาเรมดิซาเวียคือการให้ยาเข้าทางเส้นนิ่งๆครั้งละประมาณเกือบ3 ชั่วโมง ตลอดเวลา นะครับนี่คือหลักฐานการรักษาผมเป็นคนที่รักษาโดยใช้พลาสมา ผมมีหลักฐานหมดทุกอย่าง ผมมีเอกสารทุกอย่างสิ่งที่ผมพูดมันชัดเจนมากและผมมีภาพหมดถึงแม้ว่าอย่างไรผมแอบถ่ายภาพไว้ตลอดเวลา เพราะว่ามีคนพยายามจะโทรเข้ามาตลอด ย้ำนะครับว่า อาการที่ผมเป็น คือ สิ่งที่ทำลายทั้งปอด ตามเอกสารที่ผมส่งให้ดู และที่สำคัญที่สุด ผมให้ตัวยา เรมดิซิเวียซึ่งเป็นตัวยาที่ให้กับคนที่ค่อนข้างฉุกเฉิน ต่อเนื่องกันวันละ1 ครั้งใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง ตลอดหลายวันประมาณ 5-6 วัน โดยที่ต้องอยู่ตรงนั้น และผมเป็นคน รักษาด้วยพลาสมา ให้พลาสมา เพราะฉะนั้นผม ขอยืนยันสิทธิ์ที่ผมรักษา ไม่ว่าใครจะไปแต่งเรื่องอย่างไรก็แล้วแต่นี่คืออาการของผม เพราะเดี๋ยวนี้สลิมมันเก่งมากมันพยายามจะหาทุกอย่าง ผมบอกก่อนนะครับว่า ผม มิ ได้ ออกมาปกติ